ดูเดี๋ยวไปดูถึงแล้วแกฉันรู้รหัสผ่านอ้าวไม่เข้ประตูกันเลยเหรอสวัสดีค่ะท่านประธานสาวสองเรานะคะสาวสองย้อนมาจากอะไรคะสาวสวยอย่างเราต้องมาดูห้องที่สวยๆอย่างเรานั่นเองใช่ไหมจ๊ะ ท่านประธานใช้คำว่าประธานนะคะจะขอนั่งดูเฉยๆนะคะเราอ่ะได้พาสาวสวยสองคนนะคะมาดูห้องเราก็จะบอกว่าเชิญดูตามสปายเลยว่าท่านประธานสสอย่างเราจะต้องมีห้องที่แบบสวยแค่ไหนจริงๆที่สวยกว่าห้องท่านประธานนะคะก็คือประธานนี่เองโอเคค่ะโอเคจบ ห้องแบบโล่งมากแล้วก็โปร่งสบายแล้วก็แบบมีม่านอย่างนี้ให้ด้วยเอาไว้มาจิบตรงนี้กับชมวิวตรงนี้กับบรรยากาศที่ในหนี้ถือว่าแบบดีเลยห้องเนี่ยมันเป็นห้องแบบว่าหนึ่งห้องนอนผนังทึบฟฟลลิ่งเหมือนแบบอยู่บ้านเลยแต่ว่าเรายังได้แบบ วิวคอนโดแบบหลักล้านแบบจ๋าเดี๋ยวจะให้สาวๆพาชมห้องก่อนนะคะเพราะว่าเราจะเตรียมอาหารไว้ให้สาวๆเขาชิมเขาที่นี่เรามีครว่วิวอินแบบนี้ไว้ให้เลยก็จะบอกว่าเสร็จสับว์้ะจะทำอาหารหนักอาหารคาวอาหารหวานะคาทำได้หมดเลยเดี๋ยวตามสาวๆเขาไปดูห้องกันดีกว่าแจ่ๆรบนะคิดวสมัครประธานมั้งไหมถ้าวตีจนะประธานแล้วมันแบบว่าได้ทั้งขนาดยุบยุ่โนตับแข็งคู่ีคู่หมากสวยได้ชั้นหรือเปล่าจะมาแทนชั้นน่ะเดี๋ยวไป ไปทำหน้าก่อนดีไหมก่ดูสีตรงนี้มันเป็นวิวแบบว่าห้องแบบโล่งมากแล้วก็โปร่งสบายแล้วก็แบบมีม่าาอย่างนี้ให้ด้วยอือแล้วดูวิวดิโอ้โหแบบไม่บล็อกเลยเนาะใช่ไปดูที่เปิดไปดูวิวข้างนอกสิเฮ้ยอันนี้คือเขาไว้ทำไรให้ไว้เครื่องซักผ้าด้วยเนาะตรงนี้แล้วก็โหโล่งมากๆเลยอะข้างนอกคือใหญ่กว้างมากๆเลยแบบนอนตรงนี้ได้ปะอาจจะนอนไปเดี๋ยวจะนอนโซนนี้ ถ้าได้แบบว่ามุมนับแขกมุมควัวแบบเมื่อกี้นะถือว่าดีมากเลยแกๆเราไปแอบดูห้องนอนท่านประธานกันไหมไปคะไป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 ดีอ่ะดูดิดูหัวเตียงดูหัวเตียงดิโอ้ดูรูหร่ามากเลยหัาเขามีไฟบนเตียงด้วยแล้วก็มาแบบมากแบบนี้เลย เอาไวยมาจิตตรงนี้กับชมวิวตรงนี้กับบรรยากาศย<ช>ูนอนย่างนี้ถือว่าแบ<ช>ด,ด,ดีเลยคือเขาไม่เห็นเขาไม่อยู่เราไม่ต้องฟังห้องเราเออใช่นห้องเรา <c oughs> ไปดูเสือ้อผ้าท่านประธานไหมมีไหมไปดูตู้เสือ้อผ้ากันดีกว่าออ้ยข้างบนก็มีด้วยอะ่ะ <c oughs> เก้ตู้ใหญ่มากไอ้ของในทํ้ข้างบนข้างล่างเลยนะคือแบบว่าดีเฮ้ยอันนี้จะแต่งหน้าเหรอใช่เช็คความสวย สวยยังสวยแ้วแกรถ้าอย่างนี้เราไปแอบดูห้องน้ำบ้างไหมได้เผื่อนางมีอุปรกรณ์อะไรอยู่ในห้องน้ำเผื่อมีของํำสวยกระจกนี่คือแบบว่าใหญ่อลังการมากอุ๊บอาบน้ำนี่โซนเปียกโดนแห้งได้นะคือดีอ่ะข้างในอ่ะคือว่าเปลี่ยนฟิลได้เลยเพราะว่ามีกระจกแบบเซ็กซี่สุดตรง <c oughs> นี้ <c oughs> พนานเชิญใครมาล่ะตรานี้อ่ะ แต่ตรงนี้ก็คือแต่งหน้าอย่างนี้ก็ได้นะแต่งหน้าดีไม่ได้คือดีมากเลยอ่ะห้องนาลงเราไปสมัครประธานมั้งเ่เราไม่เราไม่ต้องสมัครก็ได้แต่เราแอบอ่ะเรารู้ว่าใแอบเข้ามาใช้ห้องเขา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 าไม่ได้ยินหรอกเนาเราเ็นผู้หญิงนี้อ่ะประธานใช่จะบอกทุกคนเลยนะคะว่าถึงจะไม่ใช่เป็นท่านประธานก็อยากใช้ชีวิตแบบท่านประธานแบบนี้ก็ได้นะเพราะว่าห้องที่นี่ที่พาดูเป็นไงสวยปะสวยมากเยี่ยมมากเลยอ่ะจะบอกว่าตาย สิ่งที่ท่านประธานนะคะเรื่องอยู่ที่นี่นะคะเนื่องจากว่าห้องนี้มันเป็นห้องแบบว่าหนึ่งห้องนอนผนังทึบฟีลลิ่งเหมือนแบบอยู่บ้านเลยแต่ว่าเรายังได้แบบวิวคอนโดแบบหลักล้านแบบจ้าห้องนี้ขนาด30ตารางเมตรจ้ะแต่ว่าด้วยความที่เขาแบ,บ่งห้องเป็นสัดส่วนงันก็ได้มีพื้นที่หญ่เนาะตรงนี้ก็กว้างตัวนี้ก็กว้าง,างแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวได้จริงๆเนี่ยถ้าเกิดใครมาปก,กาติเราจะไม่ให้ใครเข้าห้องนอนเลยนะเราจะปิดประตูแบบนี้เลยเพราะว่าห้องนอนคือห้องส่วนตัวที่เราไว้แอบต่อนผู้ชายไว้ตรงนี้นี่เอง ต่ว,ว่าวันนี้เมื่อกี้มีคนแอบดูห้องเราใช่ไหมไม่เจออุปกรณ์อะไรเจอไม่เจอใช่ถ้าเกิดใครแอบดูนะคะก็จะรู้เลยว่าห้องนี้เราใช้เฟอร์นิเจอร์ใหม่ทั้งหมดของปีนี้ใช่เพราะว่ตรงนี้มันใกล้กับโฮมโปรแล้วก็เดินม,มองบามุมวานได้แก่เดินทางสะดวกด้วยนะตรงนี้ใช่ใช่เพราะว่า,วาวที่นี่นะคะอยู่ติดถนนประชาชื่อเลยนะคะแล้วก็อยู่ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนนะคะเกิดใครทำงานเกษตรสามเสนหรือว่างาบงวานนะคะที่นี่ก็คือแบบไปได้สบายสบายเลยประมาณสัก สินาทีนะคะก็คือสามารถเข้าไปอยู่ใจกลางเมืองได้เลยนะจ๊าแล้วก็ที่สําคัญอยากได้ใช่ไหมได้ได้เชอเงินเดือนเท่าไหร่เเงินเดือนเท่าไหร่เราก็เงินเดือนประมาณ25งหมื่นห้าพอไหวไหมคะท่านอาได้เลยนะจ๊ะใครเงินเดือน2องหมื่นห้านะคะไม่ต้องสมัครเป็นท่านประธานนะคะก็คือมาเป็นเจ้าของที่นี่ได้เลยเพราะว่าที่นี่นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่9ก้าพันนิดเองอืมใช่สังไม่ผิดฟังไม่ผิดผ่อนแล้วต้องให้เก้าพันเท่าไหร่อะแกทำงานมาสิบปีละ โอ้ยอายุงานน้อยอะ่ะสีดูหน้าสีอืมหน้าเขาไม่ให้นะแต่ว่าอายุงานเขาก็ได้นะเพราะว่าทำงานแค่หนึ่งปี <c oughs> ก็สามารถคู่เป็นเจ้าของ้องนี้ได้แล้วเหมือนกัน ฝากบอกเลยนะคะว่าใครอยากใช้ชีวิตแบบท่านประธานสวยๆแบบนี้นะคะที่นี่รุมพินีวิวพงเพศประชาชื่นต่อนะคะอยู่ติดถนนประชาชื่นส่วนกลางเมื่อกี้แอบดูมาแล้วใช่ปะก็มีฟิตเนสนะมองลงมาฟิตเนสมันก็เห็นวิวสะใช่ไหมฉันก็ไปแอบดูมาม่ได้มีแบบว่าหนุ่มขอดซีโร่ใครอยากได้มุมนี้นะคะอยากได้วิวแบบนี้หรือว่าอยากจะมาหาเนื้อคู่ที่นี่ก็ได้นะคะเพราะว่าที่นี่ฟิตเนสนะคะเขาแยกโซนออกไปด้านนอกเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งอาคารก็จะมีทั้งสระว่ายน้ํามีฟิตเนสนะคะแล้วก็ที่สําคัญที่นี่เขามีสวนร่มลื่นด้วยนะคะใครที่บอกว่าไม่ชอบออกกําลังกายที่แบบ indoor, อินดอร์ก็คือสามารถออกออาดอได้ไดใช่แล้วต้องเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆอยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีลูกนะคะที่นี่ด้านหลังเขาอะ่ะมีสนามแบบสนามบาสเล็กๆด้วยอุ้ยแอบเห็นข้างล่างเมื่อกี้เห็นนห้องที่สําหรับเด็กใช่่ใช่ก็จะมีมุมที่บอกว่าบางคนแบบว่าคอนโดแล้วกบ ลูกจะไม่มีพื้นที่วิ่งเล่นใช่ปะที่ uh huh. ทนี่เขาคิดมาให้แล้วเพราะว่าข้างล่างเนี่ยเขาทำเป็นเหมือนห้องแบบเขาเรียกนะเบบี้รูมเหรอมันก็จะมีบอกว่าเอาไว้ให้เขาไปไป,ไปคลานไปเดินเสริมสร้างพัฒนาการ mm hmm. อาคารจอดรถเขาอยู่ในร่มเนี่ยนะจ๊ะใครที่ต้ใส่หลักรถนะคะก็คืออยู่ที่นี่ไม่ต้องกังวลเลยว่ารถฉันจอดตากแดดแล้วก็ใครนะคะที่อยากได้ห้องสวยๆอยากได้รับการส่งมอบตำแหน่งนะคะท่านประธานอย่างสองคนนี้นะคะคือติดต่อค่ะพวกเรา,าทางด้านแนยด้านนี้เลยนะจ๊ะช้านเลยคะ่ะ ก็บอกเลยว่าพวกเรานะคะนอกจากดูห้องให้มันแบบสวยใช่ปะเรื่องถึงเสื้อเป็นไงเราก็ดูแลให้ด้วยดังนั้นวซ์ซับซ์วิสสำหรับการซื้อคอนโดนะคะก็นองถึงพวกเราทั้งเพจนี้ได้เลยนะจ๊ะจนถึงวันโูนเลยคะ่ะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยเนาะใช่แล้วท่านประธานสมัยหน้าจะไปอยู่ที่ไหนตากติดตามพวกเราได้ตามช่องทางนี้เลยนะเดี๋ยววันนี้ไปใช้ชีวิตแบบประธานก่อนดีกว่าไบ,บาย,บาย